มินนี่ทำอะไรคะ
ก็หนูน่ะลงทะเบียนชิมช็อปใช้อยู่3 วันละยังไม่ได้เลยอ่ะ
มินนี่พี่ว่าหนูน่ะไปรีวิวรถช่วยพี่มันจะได้เงินเยอะกว่า1,000นะพี่ว่า
งั้นหนูไม่ลงทะเบียนละ เสียเวลา
ตาก็ดำ
วันนี้เรามาพร้อมกับเกียร์พิกันโต้ 1.2 EX Automatic ปี 2015 ค่ะ เกียร์คันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,300 ซีซีค่ะ ซึ่งจะประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวมินนี่นะคะก็จะพาชมภายในและภายนอกตามมินนี่มาเลยค่ะ ยางนะคะจะเป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ก็จะขนาด 195/50 R15 มาด้วยสเกิร์ตด้านข้างนะคะ มินนี่นะคะก็จะพามาดูที่เก็บของกันนะคะ ว่าจะใส่ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ โอ้ก็ใส่ของได้เยอะพอประมาณเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็สามารถถอดได้นะคะ มาพร้อมยางอะไหล่ด้วยนะคะ ยางอะไหล่ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ แล้วมาพร้อมกับบล็อกขันล้อด้วยนะคะ เรามาชมภายในกันเลยนะคะ ชุบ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  ตัวนี้นะคะกระจกข้างจะปรับไฟฟ้าค่ะ และมาพร้อม central lock จ้า ส่วนพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย power ค่ะ เครื่องเล่นนะคะก็เป็นเครื่องเล่น CD MP3 ค่ะ รถคันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ automatic นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วมินนี่ก็จะเปิดฝากระโปรงรถให้ดูนะคะ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์รถนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงคันเร่งนะคะ ว่าแบบว่ามันจะแบบว่า ตอนเร่งเครื่องชอบเร่งเครื่องเปล่าฮะ พุ่งมาเนี่ย <laughs> หลบไม่ทันเด้อค่ะ มินนี่ก็พาชมภายในและภายนอกแล้วนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็ เรียบหรูแต่ดูแพงค่ะง้อแคปชั่นโคตรได้ โอเคค่ะ ถึงช่วงที่สำคัญแล้วนะคะ ก็คือช่วง บอกราคาค่ะ
ค่ะได้แล้วค่ะ
อ๋อราคาคันนี้นะคะก็อยู่ที่ 199,000 บาทค่ะ ก็จะผ่อนนะคะประมาณ 2,900 บาทนะคะ มินนี่ยังผ่อนได้เลยค่ะ แต่ว่าก็นะคะเก็บเงินอยู่ค่ะ จะเอาไปซื้อแบบ iPhone 11 สำหรับรถสวยๆ พร้อมใช้งานเหมือนคันนี้ นี่คิดว่า มันคุ้มมากๆเลยค่ะกับราคานี้ และยังมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษจุกๆ 2.69 ไปเลยจ้า และยังรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 35,000 กิโล สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถมาชมได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สามารถลองขับลองชมลองนั่งลอง ทุกอย่างเลยค่ะ จะจากกันไปนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจมินนี่ ได้ที่ช่องทาง YouTube แล้วก็เพจรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย